มอเตอร์ brushless มอเตอร์แปรงถ่านแตกต่างกันยังไง 2 ตัวนี้มีฟังก์ชันเหมือนกัน เจาะขันกระแทก แล้วทำไมต้องมีทั้ง 2 แบบ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้ฟังนะครับ มอเตอร์ brushless เนี่ยจริงๆแล้วเป็นมอเตอร์ที่ถูกอัปเกรดมาจากมอเตอร์แบบแปรงถ่านนะครับ ซึ่งการใช้งานอ่ะเหมือนกันทั้งคู่ สามารถขันเจาะกระแทกใช้งานได้เหมือนกันหมดเลย แต่ที่แตกต่างก็คือเจ้าตัวมอเตอร์แปรงถ่าน ถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆ มันจะเกิดความร้อนสูงทำให้มอเตอร์ดับใช้งานต่อไม่ได้ แต่เจ้าตัว brushless เนี่ยสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ต่อให้นานแค่ไหนก็ใช้ได้ ถามว่ามอเตอร์ร้อนไหม มันร้อนนะ ส่วนมากมักจะเข้าใจผิดคิดว่าใช้แล้วมอเตอร์จะไม่ร้อน แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มอเตอร์จะร้อนเหมือนกัน แต่ยังใช้งานต่อได้ และข้อแตกต่างอีกอย่างที่ 2 ก็คือมอเตอร์แปรงถ่าน ทุกครั้งที่กด จะมีประกายไฟเกิดขึ้นตรงมอเตอร์ทำให้มีอันตรายเกิดขึ้นได้ ถ้าหากเราไปทำงานในพื้นที่ที่มีน้ำมันรั่ว แก๊สรั่ว หรือพื้นที่ที่ติดไฟง่าย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ แต่เจ้าตัวมอเตอร์ brushless เนี่ยมันไม่มีประกายไฟทำให้สามารถใช้พื้นที่ไหนก็ได้ ซึ่งมันก็จะปลอดภัยกว่ามอเตอร์ brushless เนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าตัวมอเตอร์แปรงถ่านแล้ว แม้ว่าตัวมอเตอร์เนี่ยกำลังวัตต์จะเท่ากัน แต่ว่าตัวมอเตอร์ brushless จะให้รอบบิดที่สูงกว่า แล้วก็ทนทานกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะการใช้งานกับเรื่องของราคานะครับ ก็คือเจ้าตัวมอเตอร์ brushless เนี่ยราคาค่อนข้างสูง ซึ่งเจ้าตัว brushless ทำไมถึงราคาสูงกว่า ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือมันทนความร้อน ไม่ต้องรอระบายก็คือใช้ยาวได้ต่อเนื่องเลย ไม่เกิดประกายไฟ แล้วก็มีรอบแรงบิดสูงกว่าหรือแรงมากกว่า ในตัวขนาดที่เทียบเท่ากับมอเตอร์แปรงถ่าน แต่เจ้าตัวนี้ราคาย่อมเยากว่า ก็อาจจะเหมาะกับกลุ่มคนที่ใช้ไม่บ่อยนานๆทีใช้ นี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงต้องมีทั้ง 2 แบบให้เลือกซื้อกัน ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานใช้บ่อยแค่ไหน ใช้ทำอะไรมากกว่า ก็หวังว่าคำถามที่ถูกถามมาผมจะได้ไขข้อสงสัยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย และถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้พวกเราได้นะครับ ขอบคุณครับ